ผมชื่อพัด นักเขียน ผมย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ได้ 3 เดือนแล้ว บ้านที่ได้รับมรดกจากคุณปู่ที่ไม่เคยเจอหน้า บ้านเงียบสงบ เหมาะกับการเขียนหนังสือ แต่ก็เงียบเกินไป จนน่าขนลุก ต้องเขียนให้จบ ต้องเขียนให้ได้ ผมเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆ ตั้งแต่สัปดาห์แรก เสียงกระซิบแผ่วเบา เหมือนมีใครเรียกชื่อผมจากที่ไกลๆ คืนหนึ่ง ผมสะดุ้งตื่นกลางดึก เพราะเสียงเพลงกล่อมเด็ก เบาๆ แต่ชัดเจน คุณปู่เคยมีลูกสาว แต่เธอเสียชีวิตตั้งแต่ยังเด็ก ผมตัดสินใจเปิดห้องใต้หลังคา ห้องที่ถูกปิดตายมานานแสนนาน ข้างในเต็มไปด้วยของเล่นเก่าๆ รูปถ่ายซีดจาง และเปลเด็ก ผมเดินเข้าไปใกล้เปล และเห็นอะไรบางอย่าง ตุ๊กตา ทันใดนั้น ตุ๊กตาผ้าก็ลืมตาขึ้น จ้องมองมาที่ผม จบแล้ว ผมเขียนเรื่องราวของเธอจบแล้ว ขอบคุณ แต่เรื่องราวที่ผมเขียนมันไม่ใช่เรื่องของเธอ มันเป็นเรื่องของผมเอง ผมคือตุ๊กตาตัวต่อไป เขียนจบไม่ได้ บางทีเราก็ไม่ได้เขียนเรื่องราว แต่เรื่องราวต่างหากที่เขียนเรา จริงไหมครับ